ายกของเทศบาลหาดใหญ่จะต้องมีผมคนเดียว ผมจะไม่ให้ญาติพี่น้องหรือลูกเมียเข้ามาวุ่นวายในที่ทำงานผม และผมจะไม่เป็นนอมินีใครครับ ผมมีประชาชนเป็นเจ้านายผม มีท่านเท่านั้นที่เลือกผมเข้ามาทำงาน ทุกคน สท. ผมจะอยู่ในพื้นที่ ดูความเดือดร้อนของพี่น้อง มารับใช้พี่น้อง ผมทีมปลัดแป้น ขอสาบานว่าเราจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์และรักษางบประมาณทุกบาททุกสตางค์ของท่าน จะใช้งบประมาณของเทศบาลให้คุ้มค่า รอยยิ้มที่ผมมี มือที่ผมไหว้ ผมจะไหว้ท่านตลอด 4 ปี ผมปลัดแป้นคนเดิม หากผมเปลี่ยนไป ขอให้ท่านเอาอะไรเขวี้ยงหน้าผมที่เทศบาลเลย ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ผมรักประชาชนของผม ว่าจะไม่ให้น้ำมันท่วมยังไง ระหว่างเกิดเหตุต้องเตรียมรถ เตรียมเรือ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมของกินให้พี่น้องประชาชน ไม่นั่งอดทั้งคืนพี่น้อง นี่คือการป้องกันน้ำท่วมที่ถูกหลักวิชาการการทำงานของนักปกครองพี่น้อง